แดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเต็มเต็มมากกันหลายช่องเนาะครับเนาะ
เขา
ถือนะครับถือนะ
พ่อแดงนะคะ เอฟ ซี ที่ยังก่อหากรว่าจะได้ก็พ่อ
เขาต่อเนื่องสามงวดซ้อน
ไปทางอายุปา
งวดที่สาม
ครับ
ที่ว่าพ่อแดงว่า
ที่ไปที่มาของสามงวดซ้อนเนาะพ่อแดงพ่อแดงเนาะ ได้จะได้มาจะได้ก่อ เอฟ ซี บางคนเพิ่นบ่ได้เบิ่งว่าเฮ็ดจะได้
ครับครับเดี๋ยวกันครับเจตัง
โอ้
นี่มีของฝากครับจากสุราษฎร์ธานีครับ
โอ้มาหอยพ่อแดง
ครับนี่เดี๋ยว
มอบมอบอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
เป็นของฝากจากสุราษฎร์ธานีครับอำเภอเกาะพะงันครับ พี่นภัสวรรณครับพี่นภัสวรรณครับ
เพิ่นได้อีหยังเหรอเบาเอ็มมาฝากกัน
โมโหคือกัน
บ้านเด็กแกะเบิ่งอยู่ครับ บ้านเด็กแกะเบิ่งเลยครับ
แสดงว่าเพิ่นโชคดีนำเนาะ
ให้พ่อแดงรุ่นให้พ่อแดงรุ่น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 
ของฝาก
ครับผม
เข้ามาแล้ว กี่งวดนะ สองหรือสาม
สาม
สาม
โอ้สามงวดติด
ครับผม
สามเก้าสองแล้วก็สี่หกตรงตรงๆงวดนี้สองสี่
ค่ะ
ผมยินข่าวว่าฝันดีครับ
ครับผม
ผีปูผีปูมาหา
ผู้คนมาหา
เออเบ้าสู้ฟังนะครับ
โอ้บอกฝันเร็วที่นี่
ผมมีดาเป็นอยู่โค่นผม
ค่ะ
เป็นมาหาผม
ค่ะ
มาหอดเพิ่นจะเขียนเลขใส่ให้ ร้าน ผู้กายบ่เดือนนี้พอจนอันไม่เงินสิขอกินผมมาผมมีแล้วปูกัน เอาจำเอาว่าผู้ที่ แค่ใส่ผนังเฮือน
ใส่ผนังเฮือน
ครับหน้าบ้านเลย อัน เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ครับผม
เขียนใส่
ครับ
ฝาผนัง
ครับ
สองตัว
สองตัวครับ
สองตัว
เพราะว่าปูเพิ่นให้มาแค่สองตัว เพิ่นบ่าให้หลายบ่ทันได้ได้ เพิ่นก็ยังอัน ไปไกลมาไกลอยู่ แต่สิไปหันไปหนีอยู่เพิ่นก็ตั้งสมาธิบ่ได้ เพิ่นก็เลยว่า จำเอาเดี๋ยวสิเขียนไปให้ ตัวแดงยังคือกัน ผนังเฮือน สามเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดสาม
ว่าคือตรงกันแต่ครับ
ให้ตรงกันเลยเนาะ
ครับผม
ไปกลับพอดีเลย
ปูอยู่ทางใดค่ะพ่อแดง
ปูอันพ่อเฒ่าผมนี่ล่ะเพิ่นตาย
เสียแต่โดนแล้ว
เสียไปโดนแล้ว
ค่ะ
หน้าไปเพิ่นมา มาอย่างใดเพิ่นก็ให้ผมนะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้อยากให้อยู่สามตัว เพิ่นบอกเพิ่นท่านให้
จ้ะ
เพิ่นก็เลยว่าเอาไปแค่สองตัวซะก่อน
ค่ะ
ใจดีก่อนผู้พอสิบอก
อืม
เพิ่นจะนำหาเมเฒ่ามาบอกนำอีก เพิ่นจะเอาซึ่งเมเฒ่าซึ่งนั้นเพิ่นก็พอเฒ่าเพิ่นสิมานำกัน จังว่าเออ ฟังของพอเฒ่าก่อนแล้วผมก็ได้วางสี
แมนครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้ว่าเออเขียนไปหน้าบ้านเด้อออกไปเบิ่งเอานะ
โอ้ครับ
ไปหอดตัวแดงจึงคือ
เห็นตัวเลข
ครับ
แดงจึ้งครึ่งบ่
ครับ สามเจ็ด ตัวเดียวเลยแดงจึงคือ
เห็นตัวเดียวพร้อม
ครับ
สามเจ็ดเจ็ดสาม
ครับผม
ครับอยู่ฝาผนังบ้านเนาะครับ
ครับ ผมก็ตื่นมาเห็นอีดี มาหอด ปุ๊บ ไผมาเบิ่งเขาก็มานำ
ค่ะ
เขาก็ยาก ผมก็บอกนอกห้องบ้านพอมาหาแม่พอมาหามาหาอะไร
ครับ
มาหาให้คอยก็เลย
ค่ะ
ปุ๊บเมียเมียกับปากบกล้าลูกญาติเพราะหอดพ่อเจ้าของ
อืม
เอาอย่าอย่างเขาไปเบิ่งอันนี้เพิ่นเขียนใส่หน้าบ้าน
ครับ
ผมก็เลยออกมาคุยเอา
ครับ
เห็นเด็กตัวแดงจือหึงอยู่หน้าบ้านเลย
อืม
เจ็ดสามสามเจ็ดก็ซื้อเอาครับ
สามเจ็ดเจ็ดสาม
ครับ ให้ก็กลับกันนะ
เจ็ดสามเด้อ
กลับ
เอฟ ซี เด้อ
ไปแล้วก็กลับมานำเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับ
ขึ้นบนลงล่างน้ำเนาะ
ครับ
ให้ถามความเคลื่อนไหวผีหัวขาดเนี่ยเพิ่นบ่ได้มาหาพ่อแดงบ่
ผมไม่ได้ไปหาเพิ่นครับ
ตามจริงมิมิแต่พ่อแดงไปนั่งขอนำเพิ่นแม่นบ่
ครับผม
เพิ่นบ่ค่อยมาหาในความฝันในหยังบ่
บ่ครับ
อ๋อ
นี่แต่ผมไปนั่งเอาก็เพิ่นโห
อ๋อพ่อแดงไปนั่งเอาเลย
ครับ
อืม
คือมืออื่นที่ผมจะสิเมื่ออีก
อืม
จะสิได้เมื่อนั่งเบิ่งอีก
ครับผม
บ่ได้ว่าเป็นวันพระวันหยังบ่ค่ะพ่อแดงที่สิไปขอที่หาเพิ่นแต่ละเทื่อนี่จ้ะ
บ่ครับ บ่ครับ
อ๋อจ้ะ
ถ้าถ้าว่ามันพระนี่บ่
ค่ะ
เฮาที่สิบ่กล้า
โอ้ค่ะ
คือบ้านธรรมดาเฮาอันจิตใจเฮามัน เปิดเปิ้นโพดนะ
จ้ะ
พอไปนั่งกับเพิ่นได้
ค่ะ
คือวันพระมัน จักตัวไหนตัวไหนแน่
อืม
มันก็สิหลายแต่เนาะวันพระเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าวันพระเพิ่นมาหากินข้าวเพิ่นนะ เพื่อน ผมไปนี่คือไปนั่งอยู่กับเพิ่น
ค่ะ
หลุมเพิ่น จังไดเพิ่นสิ มาไปจิตเฮาเองบาดนี้ อันคือเฮาไป มันพระสิ
ค่ะ
คือมาเดี๋ยวว่าคุณนี่คุณนี่คุณนี่มา หลายๆคนหมด มาเฮาที่ นั่งบ่อยู่ว่ะ
อืม
เด้อสิบ่ได้ตัวดีครับ
ค่ะแม่น
อันไปนั่งน้ำเพิ่นเพิ่นบอก เอาโลดเด้
ก็หายเป็นตัวเลยป่ะพ่อ
ครับผม ครับไปนั่งกับเพิ่น ถามมาได้ คนได้อันหนึ่งบ่เฮาที่จะนั่ง
ที่บ่ได้บ่
จิตใจเฮาสิย่านไปเรื่อย สมสู่เฮาไปอันมันธรรมดา
ค่ะ
ค่ะ
คือว่ามันจึงบ่มี หลายอันหลายเจ้านะ
บ่มี
ค่ะ
คือแบบว่าเจ้านั่นเจ้านี่คือพ่อแม่เพิ่นเอาเขามาแจกกันนะ
ค่ะ
คืออันที่ตัวผมไปนั่งนั่งอยู่บ่ พ่อแม่เพิ่นมาสองคนเท่านั้น
ค่ะ
มานั่งแจกเขาวแจกน้ำคือป่านนี้เขา จิตใจเขากับ เพื่อนไปนั่งอยู่กับเพื่อนได้
ครับพ่อแดง บ้านเลขที่กับแปดเจ็ดเนาะครับพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ตามที่เบาแอมเราทงมาติดตามพ่อแดงนี่ผีพ่อเฒ่านี่เคยบอกเลขถึงได้พ่อเทืองเจตังครับ
อืมค่ะ
เคยบอกเลขถึงแต่นานๆจังสีมาเข้าฝันครับ
เขามือขึ้นนี่แหละครับ
ผีพ่อนี่ แม่น มาคูเทือใส่สุดขาวแขนลูกประคำมากครับ
ครับ
ค่ะ
มาเข้าฝันงวดนั้น มันหลาย มันหลายเดือนนะครับ
ค่ะ
เขียนให้ตัวแดงจริงๆถูกเป๊ะเลย เอฟ ซี ด้วยยกช่อง
โอ้
เขาก็ใส่เสื้อแดงพร้อม
ตัวแดงจึ้งครึ่งเลยติ
แม่นใส่เสื้อแดงมา
แล้ว
ปาด
อีกตอนบ่าวแอมเราทงมาติดตามเนี่ยเนาะครับเนาะบ้านเลขที่พ่อแดงนี่แปดเจ็ดเนาะครับ
ครับผม
เอาเขียนลงไว้น้ำนะครับ
เอาบ้านเลขที่ลงด้วยนะคะเอฟ
อันเป็นผีพ่อหรือผีพ่อเฒ่าบ่าวแอม
ซี
อันเป็นผีอันพ่อเฒ่าเป็นผีพ่อเฒ่าครับ
ของพ่อเฒ่า
ค่ะ
เป็นผีพ่อเฒ่าเพิ่นก็จำศีล
ครับ
มักสีใส่ชุดขาว ครับแขนลูกพระข้ามตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่
ครับ
บ่าวแอมมาตรงนี้ก็เคยเห็น ครับ
ครับ
อ้าวงวดนี้จังๆอีกเนาะครับ
หมดนี่
จังๆอีก
ฝากเอฟ ซี เนาะพ่อแดงเนาะ
ครับ
ครับผม
ฝากแค่สองโตเท่านั้นแม่นบ่
ครับผม
โตใดเนาะค่ะ
สามเจ็ด
งวดนี้
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ด สามเจ็ดเจ็ดสามเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ผู้ใดมาบอกก็ค่ะ
สามตัวเพิ่นบ่เขียน
ผู้ใดมาเข้าฝัน
ปูครับ
ผู้มาเข้าฝัน
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อแดงครับ
ครับผมครับผม
ค่ะพ่อแดง
ครับผม
ย้ำให้แน่พ่อแดงคนบอกว่าจังไดค่ะ
เพิ่นมาอัน ให้ผมอัน เป็นให้เพิ่นนะครับเพิ่นก็ได้ว่า
ได้บ่
หาเงินซื้อเขาบ่ออกมา
มันมีดึงอัตโนมัติอยู่แล้ว
เพิ่นบอกผมอย่างนั้น
อืม ค่ะ
ผมก็ได้ว่าข้าไปหาเงินซื้อเขาแล้วว่าซั่น
ค่ะ
เอาออกไปเบิ่งเอาอยู่หน้าบ้านเด้อว่าซั่น
เห็นเลขเลยบอกบัดนี้
เพิ่นสิ ครับ
ตัวใดพ่อแดง
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ด
ครับ
สามเจ็ดผู้ใดครับมาบอก
ปูครับ
ปู
ครับ
ปูนี่เป็นไผครับจะปูเจ้าที่หรือเป็นพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าผีพ่อเฒ่าครับ
ครับ
เอฟ ซี
ค่ะ
เพื่อนเพื่อนนั่น เป็นปูอันของด่านนี่นะครับ
อืมครับ
เดี๋ยวได้เอิดเป็นปู
ครับ เอาเอาตัวเลขมาให้พ่อแดงยกนะครับ เอฟ ซี แอดมิน สามเจ็ดเจ็ดสามนะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ครับผมอ้าวรวยๆน้ำกันครับรวยยกช่องครับ เอฟ ซี
ค่ะ
มา
จัก
เฮงๆรวยๆค่ะ
หลายช่องครับมาหลายช่องครับสวัสดีครับเจ
จักงวดก็พ่อเพิ่นให้
สวัสดีค่ะสวัสดี
ตังครับสวัสดี
โชคมา
ค่ะ
ครับ
สามนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สามงวดเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
สวัสดีครับพี่บุญธรรม
สวัสดีครับ
สามเจ็ดเจ็ดสามเด้อพี่น้องนะ
มันงวดที่ที่เลย
งวดที่สี่เนาะครับเนาะเพิ่นก็ให้ต่อเนื่องเนาะครับเนาะ
คะ ได้เข้ามาแล้วสามงวดติด
เพิ่นก็ให้ต้อนเนื่อง
อืม
นะคะเดี๋ยวงวดนี้จะเป็น
มาอยู่
อ่ะเอฟ
งวดที่สี่สำหรับตอนนี้ให้ไปก่อน
ซี สายบุญกับฝากของมาให้คุณพ่อพร้อมเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ให้ไปสองงวดก่อนนะคะ
มาจากภาคใต้
แต่ว่าอัน
เจ็ดสามสามเจ็ดนะคะ
มา
ครับ
เอฟ ซี
ไปนั่งกับพี่ว่าขาด จะสิคักอยู่
ครับ อืม
ผมยังจะได้ไปอยู่เลย
มื้อมื้อใดสิได้ไปหาผีหัวขาด
ไปมืออื่นนี่ครับ
ไปมื้ออื่นอยู่บ่ครับ
ครับ
ไปนั่งเอาเหรียญกับผีหัวขาดบ่พ่อแดง
ครับ
โอ้พ่อจะไปนั่งเอาเมื่อใด
มื้ออื่นครับ
เมื่ออื่นนี่จะไปนั่งเอาเลข
ครับ
ครับ
โอ้กับผีหัวขาดบ่
ครับ
รอรอรอ
เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นเอ็ดจะได้ก่อ
เขียนใส่หน้าผากเลยครับ
โตใดก่องวดที่แล้ว
อัน
สี่สองแปดบอก
สี่
ครับ
สี่สองแปด
สี่สองแปดนะคะเอฟ
สี่สองแปดตัวแดงจึงคืนก็ต้องรอนะครับเจตัง
ซี ค่ะ ค่ะ
รอพ่อแดงไปเอามือแดงเนาะครับเนาะ
ผมสิไปมืออื่นครับ
อ
มื้ออื่น
เพราะว่าไปนั่งมืออื่นนี่
ืม ครับ
อืม
ย่ำมือแดงผมก็ ทำบัตรแล้วผมก็มา
อืมครับ
ค่ะ
มาปั่นจักรยานมาเลย
อืม
ครับ
มา
ค่ะ
ครับ
บ้านเฮาเลย
ซีรอนะคะ
ครับ
เอฟ ซี
เพราะว่า
สี่รอ
จะอาจารย์เพิ่นมาหาอีกบ่ซั่นเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ผมไปท่านเนี่ยไปนั่งน้ำผีหัวขาด
แต่แต่แต่เลขปูเพิ่นมาบอกเมื่อคืนตัวใดก่อนครับปูเจ้า
ครับอืม
อันสามเจ็ดครับ
ที่ปู สามเจ็ดเป็นพ่อเฒ่ามาบอกเนาะเป็นเสียชีวิตแล้วครับเอา
ครับ
ก็แสดงว่าให้ล่อผีหัวขาดกับพ่ออีกทีนึง
ครับผม
อืมครับเพื่อเพิ่นให้สามตัวคือเก่านะครับเนาะ
ครับ
อ่ะรอติดตามนะครับเดี๋ยวพ่อแดง
ครับขอบคุณนะครับพ่อแดงครับสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่ะขอบคุณ
ครับ
ครับผม
สำหรับแนวทางของคุณพ่อแดงนะครับ
ตัวเลขที่พ่อเฒ่ามาบอกก็คือสามเจ็ดเจ็ดสามครับกระนำจักหน่อยครับเอซีมาเขียนใส่ฝาผนังบ้านส่วนบ้านเลขที่ก็คือแปดเจ็ดครับบ้านเลขที่แปดเจ็ดที่พ่อเฒ่ามาบอกสามเจ็ดเจ็ดสามครับเอซีโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวเลขให้นะครับ แต่ว่าเลขของคุณพ่อกับบ่หลายโตนะครับเอาสมมติปากกามาจดไว้ด้วยครับเด้อ สามเจ็ดเจ็ดสาม เพิ่นมาบอกสองตัวคือสามเจ็ดแม่นบอกครับ
ครับ
อืมมาบอกสามสองตัวคือสามเจ็ดเม็ดเดียวนะครับ อ่ะขอขอโชคดีนะพ่อเนาะในวันงวดวันที่หนึ่งนะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ครับผม